หลังการคลายล็อกสิ่งหนึ่งที่สบคกังวลมาตลอดนั่นก็คือการติดเชื้อรายใหม่ที่เพิ่มสูงขึ้นโดยเฉพาะในรูปแบบของคลัสเตอร์นะคะ ซึ่งก็เกิดขึ้นจริงค่ะ เพราะว่าจำนวนของคนที่ติดเชื้อรายใหม่ในจังหวัดภาคเหนือนั้นเพิ่มขึ้นต่อเนื่อง พบคลัสเตอร์ใหม่ๆอีกหลายคลัสเตอร์ทีเดียวค่ะ เจ้าหน้าที่เร่งตรวจคัดกรองกลุ่มนักเรียนโรงเรียนสบเมยวิทยาคมอำเภอสบเมยจังหวัดแม่ฮ่องสอน หลังพบผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า เพิ่มขึ้นต่อเนื่องนะคะ ล่าสุดมีผู้ติดเชื้อเพิ่มอีก ยี่สิบแปด คน ยอดสะสมขณะนี้อยู่ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ด คนแล้ว ซึ่งคลัสเตอร์นี้นอกจากนักเรียนแล้วยังมีพระรวมถึงประชาชนด้วย ส่วนใหญ่กักตัวรักษากันที่โรงเรียนนี่แหละค่ะ แล้วก็มีแพทย์มีพยาบาลเข้าไปตรวจรักษา ส่วนอาหารสิ่งของจำเป็น มีการนำเข้าไปต่อเนื่อง แต่ต้องเว้นระยะห่างป้องกันการระบาดของเชื้อ ที่จังหวัดเชียงใหม่ นายกนกศรีวิชัยนนท์ ปลัดจังหวัดเชียงใหม่เปิดเผยว่าล่าสุดมีผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า เพิ่มขึ้น และพบผู้ติดเชื้อเป็นกลุ่มก้อน คณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดเชียงใหม่จึงมีคำสั่งปิดสถานที่เสี่ยงเพิ่มอีก สาม แห่งเป็นระยะเวลา สิบสี่ วันเพื่อควบคุมการแพร่ระบาดของเชื้อ ก็คือปิดสถานบริการน้ำมัน พี ที สาขาสันผักหวาน และปั๊มน้ำมัน พี ที ขุนคงในอำเภอหางดงพร้อมทั้งสั่งปิดโรงอาหารของพนักงานห้างสรรพสินค้า Central Festival เชียงใหม่ และขอให้ผู้มีความเสี่ยงไปตรวจหาเชื้อรวมถึงกักตัวด้วยค่ะ ขณะเดียวกันยังปิดหมู่บ้านหนองเต่า ตำบลปิงโค้ง อำเภอเชียงดาว สิบสี่ วัน เพราะว่าไปพบผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า แบบเป็นกลุ่มก้อนค่ะ